สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็พอดีว่ามี ผู้สอบถามเข้ามานะครับว่า ในกรณีที่เรามีข้อมูลเนี่ยนะครับแล้ว เรามีการทำแถบสีเอาไว้นะครับแล้วเราอยากจะทำการนับนะครับหรืออาจจะเป็นการหาจำนวนรวมนะครับหรือค่าเฉลี่ยเนี่ยตามค่าของแถบสีนะครับตรงนี้จะทำอย่างไรนะครับ ก็มาดูกันครับ อ่าครับในกรณีนะครับที่เราทำแถบสีไว้นะครับแล้วเราอยากจะทำการ สรุป เฉพาะในส่วนของสีที่ต้องการนะครับจริงๆก็จะมีหลายวิธีนะครับแต่ว่าวิธีการง่ายที่สุดตัวหนึ่งนะครับก็คือ การใช้ตัว Filter นะครับร่วมกับตัวฟังก์ชัน SUBTOTAL นะครับ วิธีการนะครับก็คือหลังจากที่เรามีตัวตารางข้อมูลเสร็จนะครับทำแถบสีที่ต้องการเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับให้เรามาทำการใส่ Filter นะครับในส่วนของหัวตาราง นะครับก็สร้างแถบคลุมนะครับ ซึ่งวิธีการการใช้งาน Filter เนี่ยนะครับก็จะมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับสามารถที่จะ ย้อนกลับไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้นะครับพอใส่ ทำแถบแถบสีเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาคลิกตรงบริเวณ Sort and Filter นะครับคลิกลูกศรลง นะครับแล้วเลือกตัว Filter นะครับซึ่งพอเราใส่ Filter เสร็จปุ๊บนะครับส่วนหัวตารางเนี่ยก็จะมีแถบลูกศรลงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการให้มันโชว์เฉพาะในส่วนของแถบสีที่ต้องการได้นะครับอย่างเช่นตรงตัวราคาเนี่ยนะครับ ผมคลิกลูกศรลงมานะครับ จากนั้นนะครับการเลือกโชว์ตัวแถบสีเนี่ยนะครับให้เรามาที่ตัวคำสั่ง Filter by Color นะครับ Filter by Color มันก็จะขึ้น ตัวสีที่เราทำไฮไลท์เอาไว้ว่ามีสีอะไรบ้าง เราก็มี no fill นะครับอย่างเช่นผมจะเลือกตรงสีเหลือง นะครับคลิกตรงสีเหลืองก็จะมีสองรายการ นะครับ คลิกนะครับ Filter Color สีเขียวนะครับมีสามรายการ หรือ no filter no no fill นะครับ no fill นี่มีหนึ่งรายการ อยากจะโชว์ทั้งหมดนะครับกลับมาโชว์ทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับคลิกแล้วก็เลือกเป็น clear filter from ของผมคือชื่อราคานะครับ ก็นี้ก็จะเป็นการโชว์ทั้งหมด คราวนี้นะครับอยากจะให้มันมีการสรุปรายละเอียดนะครับว่าไอ้ตัวสีที่เราทำการเลือกเนี่ยนะครับว่ามันมีจำนวนกี่ record กี่ตัวนะครับหรือรวมแล้วเท่าไหร่เฉลี่ยแล้วเท่าไหร่นะครับตรงนี้เราสามารถทำได้นะครับโดยการใช้ตัวฟังก์ชัน subtotal นะครับหาวิธีการนะครับสมมติเริ่มจากตัวนับจำนวนแล้วกันนะครับเราก็มาคลิกตรงช่องที่จะใส่คำตอบนะครับแล้วก็พิมพ์สูตรนะครับตัวสูตรที่ใช้นะครับเท่ากับ sub subtotal ตัวนี้นะครับ double click subtotal พอเลือก subtotal นะครับเปิดวงเล็บเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เราทำการระบุว่าเราต้องการหาผลรวมอะไรนะครับหาหาผลสรุปอะไรอันแรกนะครับคือการนับนะครับต้องการนับก็คือเป็น subtotal ที่เป็น count นะครับมันจะมี count กับ count A นะครับรายละเอียดตรงนี้ก็อาจจะไปย้อนกลับดูในส่วนของคลิปในเรื่องของการ count เพิ่มเติมนะครับในที่นี้ต้องการดูนะครับผมเลือก count นะครับ double click ตรง count คือสองนะครับมันก็ทำการใส่ค่า argument นะครับก็คือฟังก์ชันสองคือการนับนะครับจากนั้น argument ที่สองเนี่ยก็คือช่วงของข้อมูลที่ต้องการจะนับนะครับในที่นี้คือช่วงราคาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ทำการเลือกช่วงข้อมูลนะครับ ซี สอง ถึง ซี แปด นะครับ ซี สอง ถึง ซี แปด ใส่วงเล็บปิด enter เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ปกติก็เขานี่คือเจ็ดข้อมูลเจ็ดตัวก็จะมีเจ็ดเลขเลขเจ็ดขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับถ้าเราทำการลองเลือกดูว่าอยากจะดูเฉพาะสีแดงนะครับก็มาที่ตรงตัว Filter ของราคานะครับ Filter by color สีแดงนะครับมันเหลือหนึ่งนะครับก็จะโชว์แค่นับหนึ่งต้องการดูสีเหลืองนะครับ Filter by color ดูสีเหลืองมีสองอ่าก็จะโชว์เลขสองขึ้นมาอ่าหรือสีเขียวนะครับมีสามโชว์เลขสามขึ้นมาอ่านะครับคราวนี้อ่าต้องการเคลียร์นะครับเคลียร์อ่าก็เป็นเจ็ดนั้นส่วนอื่นก็จะคล้ายกันนะครับผลรวมผลเฉลี่ยนะครับอ่าถ้าผลรวมนะครับก็เท่ากับอ่า sub อ่า subtotal นะครับต้องการหาผลรวมก็คือ sum ใส่เก้านะครับอ่าแล้วก็ช่วงเหมือนเดิมนะครับช่วงก็คือช่วงของเอ่อ ซี สอง ถึง ซี แปด อ่า อันนี้ผลรวมทั้งหมดนี่คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ค่าเฉลี่ยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวใส่สูตรให้เสร็จก่อนนะครับ เท่ากับ SUBTOTAL ค่าเฉลี่ยนะครับก็คือ average นะครับ นี่จะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดับเบิลคลิก หนึ่งศูนย์หนึ่ง เข้าไป หรือจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ คอมมาช่วงของข้อมูลที่ต้องการช่วงเดิมนะครับ ซี สอง ถึง ซี แปด อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับพอเราทำการคลิกเลือกช่วงสีที่ต้องการสีเหลือง นะครับ สีเหลืองก็ มี สอง รายการรวมแล้ว สอง ตัวนี้ สามสิบ นะครับ เฉลี่ย สามสิบ หาร สอง ก็เท่ากับ สิบห้า อ่านะครับ อันนี้ก็คือวิธีการในการ สรุปข้อมูลนะครับในช่วงของ สีนะครับที่เราทำการ ไฮไลท์เอาไว้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์ที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับในส่วนของงานต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ